สวัสดีค่ะ พบกับ Dr.Saran Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะมาบอกว่าผู้ชายเนี่ยนิยมทำศัลยกรรมอะไรบ้าง EP 1 ก็ปี 2020 แล้วนะคะ ผู้ชายเนี่ยก็หันมานิยมทำศัลยกรรมเพื่อเพิ่มความมั่นใจกันแล้ว แต่หลายคนเนี่ยอาจจะยังนึกไม่ออกค่ะว่าในรายละเอียดต่างๆ ที่นิยมทำจริงๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง วันนี้จะมาบอกการทำศัลยกรรมยอดนิยมสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะ EP นี้เราจะมาเริ่มกันที่การทำศัลยกรรมใบหน้า ซึ่งประกอบไปด้วย 1. การทำศัลยกรรมดวงตา ด้วยการเย็บแบบจุดเดียว เป็นการปรับรูปตาที่ไม่มีรอยแผลให้เห็นที่เปลือกตานะคะ จะดูเป็นธรรมชาติ สามารถใช้เพื่อแก้ปัญหาหนังตาและหางตาตกได้ ข้อที่ 2 การทำศัลยกรรมดวงตาด้วยการกรีดแผลเล็ก เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในการแก้ไขปัญหาดวงตา ซึ่งในวิธีนี้จะสามารถกำจัดไขมันส่วนเกินที่ไม่ต้องการออกไปได้ด้วย และถึงแม้ว่าจะใช้วิธีการกรีดผิวหนังให้เกิดแผล แต่ก็ไม่ได้ดูร้ายแรงอย่างที่คิดนะคะ แถมฟื้นตัวได้เร็วอีกด้วย ข้อที่ 3 การทำศัลยกรรมดวงตาด้วยการผ่าตัดแก้ไขรูปตา อันนี้เป็นงานประณีตที่ต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์จริง เพราะอาจจะต้องทำหลายอย่างหลายขั้นตอน และมีการวิเคราะห์และวางแผนล่วงหน้าอีกด้วย สิ่งสำคัญก็คือ เมื่อตัดสินใจเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้อีกนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 การศัลยกรรมจมูกด้วยการผ่าตัด ส่วนใหญ่ผู้ชายจะชื่นชอบสันจมูกคมๆ มองเห็นชัดเจน ดังนั้นการผ่าตัดเพื่อสอดวัสดุเสริมเข้าไปจะตอบโจทย์มากกว่าการฉีดสารเติมเต็มอื่นๆ เรื่องน่ารู้ก็คือจมูกของผู้ชายเนี่ยจะมีโครงสร้างของสันจมูกเดิม กับเนื้อปลายจมูกที่หนากว่า การทำศัลยกรรมเนี่ยจึงยุ่งยากกว่า นั่นหมายความว่าเราจะต้องหาศัลยแพทย์ฝีมือดีก่อนเปลี่ยนจมูกใหม่เสมอ ข้อที่ 5 การศัลยกรรมจมูกเพื่อแก้ความงุ้มหรือเบี้ยว อันนี้ต่างจากแบบแรกเล็กน้อย คือมีรายละเอียดที่จุกจิกมากกว่า และยังแตกต่างกันไปในแต่ละคนอีกด้วย ผู้ชายมักมีปัญหาที่จมูกเบี้ยวมากกว่าผู้หญิง อาจจะต้องเจอกับประสบการณ์ผจญภัย กีฬาผาดโผนหรืออะไรก็ตามแต่ เมื่อไม่ได้ทำการรักษาตั้งแต่ตอนนั้น จมูกจึงเจริญผิดรูปไป การแก้ไขจึงจำเป็นตั้งแต่การเสริมซิลิโคน ตัดกระดูก ตัดแต่งกล้ามเนื้อเป็นต้น ข้อที่ 6 การศัลยกรรมยกกระชับใบหน้า วิธีการที่เลือกใช้จะเป็นการผันแปรระดับความรุนแรงของความหย่อนคล้อย ร่วมกับความต้องการของผู้เข้ารับการรักษา อาจจะต้องผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดก็ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทำศัลยกรรมของผู้ชายสำหรับใบหน้าโดยเฉพาะ EP หน้านะคะแอดมินจะมาบอกการทำศัลยกรรมของผู้ชายในหัวข้ออะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้แอดมินด้วยนะ มีปัญหาสอบถามอะไร สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ